สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ วันนี้คุณแม่ มางาน ควายนะคะ มางานควายโคกระบือนะคะเขาจัดงานควายโคกระบือนะคะ คุณแม่ไม่เคยเห็นควายอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้นะคะตัวใหญ่
ตัวใหญ่ เป็นพันกิโลได้ไหม
ตัวใหญ่มากๆเลยนะ อันนี้เป็นควายเผือกนะตัวใหญ่ใหญ่
1,400บ่ครับว่า
1,400 กิโลเขาเรียกว่าควายเผือกเหรอ ควายเผือก
ครับ
เผือกยักษ์
เผือกยักษ์
ควายเผือกยักษ์นะ ตัวใหญ่มากเลยตัวนี้มูลค่ามันกี่ล้านเนี่ยลูก
อู้
ซื้อมา3 ล้าน อ๋อ ถ้ามีคนซื้อลูกจะขายเท่าไหร่เนี่ย
ราคายังไม่มีครับเพิ่งซื้อมาวันที่ 20 ที่ผ่านมาเอง
อ้าวเพิ่งซื้อ
อ๋อเหรอ ซื้อมาจากไหนลูก
จากขอนแก่น
ซื้อมาจากขอนแก่น
ผมอยู่สารคามครับอำเภอเชียงยืน
โอ้
อ๋ออำเภอเชียงยืนคุณจะเอาเข้าประกวดพรุ่งนี้เหรอ
เอามาโชว์พ่อพันธุ์ครับขายน้ำเชื้อครับ
อ๋อ คุณแม่ก็ไม่เคยเห็นควายใหญ่ขนาดนี้
3 ล้านบาท
เพิ่งซื้อมา3 ล้านบาท ใหญ่เนาะ
3 ล้านได้บ้าเลย3 ล้านบาทเพิ่งซื้อนี่
ควายเผือกยักษ์น้องบอก น้องอยู่ที่
เผือกยักษ์
อำเภอเชียงยืน
ไม่ว่า 3 ล้านไม่คือ
อยู่ที่เชียงยืน
เป็นเผือกยักษ์ เผือกยักษ์
เออ ก็ เลี้ยงทุกอย่างเลยเหรอ
ก็
เลี้ยงแต่
มีพวกตัวเมียประมาณ 10 กว่าแม่ครับ
เลี้ยงแต่วัวควายเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อไม่เลี้ยงด็อกเลี้ยงอะไรไม่ได้เลี้ยง
อยู่ที่ไหนมา
อยู่เชียงยืนนี่
โอ้
อ๋อเขาเป่า
งามงาม ได้อาบน้ำให้บ่อยไหม
ไอ้ว่ายืนใต้ไป
เหรอ
ปวดสีสันบันเทิงไหมว่ามาไม่ว่าหันมาปวดสีสันบันเทิงมา
อาบแบบเหมือนคนนี่เลยเหรอเขาก็ยืนให้อาบเหรอ เออพ่ออาบน้ำทุกวันนั่นนี่
เออเพิ่งปัจจุบัน
ดูน่ารัก
คนเลยงามเนาะ
ใช้สบู่อะไร
ใช้แชมพูครับ
เหรอเปลืองมากเลยไหม
ก็แล้วแต่เราจะใช้มากใช้น้อยครับ
ใส่ฟองน้ำนะแม่ ใส่ฟองน้ำถูถูกับสบู่มันเป็นฟองหลาย
โอ้ยสวยมากเลย น้องเขาบอกพันเท่าไหร่นะกิโลนะ
เออ1,400 กิโล
ก็อาบเหรอคะ
ใช่ครับ
1,400 กิโล
1,400 กิโลตัวเนี้ยควายเผือก
ตัวนี้จากร้าน
น้องเพิ่งซื้อมา3 ล้าน ไปดูตัวต่อไปโอ้โหสวยมากสวยมาก เยอะเลย ตัวนี้ก็ใหญ่ใหญ่ ตัวนี้สวย ใหญ่มากเลยนะคะควาย อันนี้โร
โรนัลโด
นัลโดโรนัลโด
มีหลายตัวแต่ว่าโชว์แค่ตัวเดียวเนี่ยนะ
พ่อเจ้าชัน โรนัลโด
โรนัลโด นักฟุตบอลเนี่ย
เออ
<laughs> ทีมดังเลยโรนัลโด
ตัวนี้หนักกี่กิโลคะตัวนี้ ตัวนี้หนักกี่กิโลคะตัวนี้
ควายประเทศใดเนี่ยครับ ควายประเทศไหนเนาะ บ่
ประเทศไทย <laughs> อันนี้พ่อเจ้าซันนั่นน่ะ
โอ้นึกว่า นี่แหละ โอ้ยสี่ล้าน เป็นควายขาวน้ำเนาะควายเผือกน้ำเนาะ พันธุ์ไทยเฮาเนี่ยบ่ครับ
เขาให้4 ล้านละ
เออพันธุ์ไทยคือไง ซื้อฝรั่งเนาะ
ฮะ ไหนแม่เขาตัวไหน
โอ้ มันชอบมันเลยตั้งชื่อซะ
นะแม่เขาน่ะ
แม่เขาก็คำขวัญครับ
แม่คำปั่น
เอามาไปเรื่อยไปลูกใหม่
แม่เขาชื่อคำขวัญ
ไปลูกใหม่ไปลูกใหม่เร็ว ไปพอ
ได้มาด้วยไหมคะแม่
ผมสิบ่ไทยคือ เต้เลย
แม่ก็ตัวใหญ่แบบนี้เหรอ แม่ก็ตัวใหญ่แบบนี้เหรอคะ แม่ชื่อคำขวัญเนี่ยพ่อ พ่อชื่อเจ้าซัน แล้วตัวนี้ชื่ออะไร
โรนัลโด
เป็นลูกของ เจ้าสันครับ
พ่อชื่อโรนัลโดลูกเจ้าชัน แม่เขาชื่ออะไรนะ แม่ชื่อคำขวัญ โอ้โห
ซื้อไทยไทยเฮาเนี่ยเนาะ
นี่มาจากโคราชนะคะ ชื่อโรนัลโดนะคะ พ่อก็ชื่อเจ้าซันนะคะ แม่ชื่อคำขวัญ โอ้โห สวยมาก
คือมีเสื้อแดงมานะ อันนั้นโอเวอร์แมนเสื้อแดงเนาะโอ้ เป็นธรรมชิตเนาะ
สวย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 
เสื้อคอควายจริงเนาะ
ตัวนี้ ก็เป็นลูกชาย
เนี่ยไอ้มา
เป็นลูกชาย ตัวน้อยๆนี่เหรอ
ครับ2 เดือนครับ
เอาสิ
2 เดือน
แรดฟอร์ดครับตัวนี้
เออแม่มันดำแต่ว่าลูกมันคือเป็นขาวเนาะ
ผสมกับเผือกตัวนั้นดี
อันนี้คำขวัญเหรอ คำขวัญไม่ได้เอามา ตัวนี้ลูก
ดูนะดู
ลูกโดนทั้งโทษนะพูดตัวเผือกอันนี้แม่มัน
เอาแม่เออแปลกเนาะ
หมายความว่า
ขาวดำออกมาเราเป็นขาว
ตัวนั้นผสมกับตัวนี้ ผสมกับตัวนี้คลอดลูกมาเป็นตัวนี้
เออแปลกเนาะ
อ๋อแปลว่าเราถ้าเราซื้อน้ำเชื้อตัวนั้น มาผสมกับตัวไหนมันก็จะออกมาเหมือนพ่อเขา
มันเชื้อมันแดงออกมาดิ
เหรอ อันนี้2 เดือนเหรอคะ ถ้ามีคนซื้อขายเท่าไหร่นี่
<laughs> บ่ขายตัวน้อยๆก็แห้งแห้งอันนั้น <laughs> เป็นกำไรนะตัวน้อยเป็น
ไม่ขาย
ก็จะเอาแม่มันเป็นกำไรเด้
กำไรนะเป็นแบบว่าเป็นผลผลิต
เออไ
เอาไว้เป็น
ควายเผือกมัน
อ
ตัวอย่าง
จะบ่นั่นบ่มันสิบ่ฟ้าวกลับบ่
เหรอ
แม่ แม่ แม่
อะไรลูก
สวัสดี
สวัสดี
เอ้า
ค่ะ
จ้าหน่อย
ไม่
กำลังบันทึกวิดีโอ
เอาไกล ไม่ยอมนอนหน่อย
อุ้ยอุ้ยดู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 
สวยสวย
เสื้อเลย
เขาจะนอนเลยแบบนี้ค่ะ
อยากจะกลับหรอบ่
เอา
จะกลับกับคนของ
เลิศเลิศเลิศ
เออ
เลิศ
มันไม่ได้ตื่นเลยได้นะ
เออค่ะค่ะ เฮ้ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพราะว่าเพิ่นนั่นซื้อเพิ่นขยับตัวซื้อ
เพิ่นนั่งรถมาเมื่อย เพิ่นนั่งรถมาเมื่อยเพิ่นเลยหงุดหงิดว่าซั่น
โอ้ เออ
มาแต่ขอนแก่นอันนี้หนักเท่าใดคะนี่ ตัน80โล
ตัน
ตันนึงกับ1,000
โอ้ 1,800
โล ตัวผู้เมิดบอ ตัวผู้เมิดบอ
1,800
อันนี้ ตัวเมียนี่เด้
1,800 โล
อันนี้คำแพงนี่
อีแม่
ใส่
แม่แม่นี่นี่
มันอยากเบิ่งโค้ยมันก็บ่เห็นเนาะ
นี่เดี๋ยวนี่
ใช้โค้ยมัน
อันเบิ่งนั่นแม่มันนี่แม่มัน
นี่แม่มันตกโค้ยมันบ่เห็นก็คือสร้างนี่โค้ยยาว
ระยะจะเบิ่งนี่จะเบิ่งกระหู้เลยจะหู้เลยนี่
บ่สร้าง ม้านั่นม้านั่นเจ้าเคยเลี้ยงม้าบ่เคยเลี้ยงม้า
ชื่อคำแพงบอกคะคนนี้
มายังบ่หมดเลยนี่เนาะมื้ออื่นสิมาหลาย
อันนั้นเจ้าสัน โอ้
นี่เขาใหญ่ก็มาฮอดน่ะ
กำลังสิมาบอกกำลังยามาจากหลายจังหวัด
อ๋อเมื่อ
นี่
เนาะ
เอา
บักเจ้าไม้มันมาบักเจ้าไม้มาแข่งมันชุมเจ้าสิสู้มัน
ควายใหญ่มากเลยนะคะใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่มากเลยนะราคาเป็นล้านเลยนะคะ คุณแม่ก็ไม่เคยเห็นนะคะโอ้โห ใหญ่มากสวยมากนะ ควายเผือกนะตัวใหญ่ใหญ่ เอามาประกวดพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เอามาประกวดโอ้ใหญ่มาก
หลุด
ตัวใหญ่มากเลยนะคะโอ้ ใหญ่ใหญ่
ตั้งแต่ 1,000 กิโลขึ้นไป <laughs> 1,400 1,500กี่ 1,800
ใหญ่มากนะตา
เฉพาะจ้างคนเลี้ยงมันน่ะเดือนหนึงเป็นหมื่นนะ
โอ้เดือนทุกอย่าง
ต้องจ้างเลยเนาะเจ้าของชื่อมาเจ้า
ตัวใหญ่มากเลยนะตัวละพันกว่ากิโลนะ ควายใหญ่ ใหญ่มากเหนื่อยนอนแล้วนะคะ นอนหลับ ตัวนี้เจ้าไม้ โอ้ยสวย สวยมากเลย
ตอนลูกมันออกมาเนี่ย แล้วมันใหญ่กว่าตัวที่เราเห็นอีกข้างนอกอะนะ พระเอกหนังวะ
ตัวใหญ่มากเลย
ทองไม้เหรอวะชื่อ
ใช้ยาเข้าไปใช้ยาไหม ไม่ใช่ไหม มามูลค่าขาย9 ล้านไหมครับ เข้าไปนะ โอ้สมราคาละ9 ล้าน
ตัวนี้ราคา9 ล้านบาทนะคะควายตัวนี้
โอเค9 ล้าน
ตัวละ9 ล้านบาท
เอาว่าไทยพ่อเนี่ย เดี๋ยวเต้คุ้มค่าหรอก9 ล้าน
เข้าไปอีก อีพ่อกว่า
หันขึ้นมาแล้วมึง ไปว่าเข้าไป9 ล้านเลยโอ้9 ล้านเลยพ่อเอ้ย เดี๋ยว ได้กินว่าแล้ว
ตัวใหญ่มากนะคะสำหรับคลิปนี้แม่สวยไทยนิยมคามสวยนะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะโอ้โห ตัวใหญ่มากนะคะ
โอ้ดีดัง
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็